เท้าความนิดนึง อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้คุณวนาเนี่ยอยากจะใช้สารเสริมประสิทธิภาพตัวนี้ที่เราจะกำลังจะทำกัน
ก็เห็นได้ผลผลิตดี แล้วก็พืช ดูสมบูรณ์เขียว ค่ะคือ
ก็ไปเห็นจากแปลงข้างๆซึ่งเป็นคนรู้จักกัน
ค่ะ ค่ะ
เห็นเขาตั้งแต่เริ่มใช้จนกระทั่งเขาเก็บเกี่ยวผลผลิตเราเลยเกิดความมั่นใจ
ค่ะ
ครับ มูลนิธิ DrGonเนี่ยจะส่งเสริมภาคการเกษตรนะครับให้ได้ทำเกษตรได้อย่างถูกต้องแล้วก็เป็นเกษตรที่ยั่งยืนจริงๆนะครับ
ค่ะ
มีการมาดูแลนะครับตั้งแต่วิธีการเริ่มต้นตั้งแต่การถ้าเป็นกล้าก็คือดูแลตั้งแต่กล้าถ้าเกิดว่าเป็นเม็ดก็ตั้งแต่เมล็ดเลยว่าทำยังไงนะครับให้ทำเกษตรได้อย่างเข้าใจแล้วไม่ยุ่งยากด้วยผลิตภัณฑ์เพียงอย่างเดียวนะครับวันนี้พี่วนาก็รู้แล้วผลิตภัณฑ์อะไรเดี๋ยวเราจะค่อยพูดถึงว่าตอนนั้นคืออะไรนะครับ ความประทับใจจากไร่มัน
ค่ะ
ที่ทำให้คุณวนาเนี่ยเกิด
ใจขึ้น <laughs> เกิด
ใจขึ้นเลย มันประทับใจนี่มันมีความต่างไงสมมติเราเนี่ยเราไร่หนึ่งเนี่ยเราไร่หนึ่งได้กี่ตันนะ
ได้6 ตันค่ะ
ไร่เขาได้กี่ตัน
ได้8 ตัน
ไร่เขาที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนั้น
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นชื่อผลิตภัณฑ์อะไรรู้ไหม
ของด็อกเตอร์
เป็นผลิตภัณฑ์ของท่าน DrGon เองนะครับตัวนั้นครับวันนี้จะมีทีมมูลนิธิเนี่ยมาดูแลด้วยโดยการใช้โดรนบินให้นะครับเพื่อจะประหยัดเวลาแล้วก็เกิดผลให้สูงสุดด้วยนะครับ
ค่ะด็อกเตอร์
ก่อนหน้านั้นปลูกมันเหมือนเขา
ค่ะ
เราก็ได้ผลผลิตน้อยแล้วรอบต่อไปนี่คือเปลี่ยนมาเป็นข้าวโพดอันนี้คือรอบแรกเพิ่งใช้
เขา
RD2551 ไปหนึ่งครั้งที่สารที่เราพูดกันมาสักครู่นี้นะครับประทับใจไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะประทับใจค่ะ
เขียวมาก
เขียว
ครับ นี่มันบ่งบอกถึงอนาคตที่เขาจะเป็นฝักที่สมบูรณ์นะครับถ้าใบแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
คือคุณวนาเป็นนักเกษตรอาชีพอยู่แล้วอ่ะรู้อยู่แล้วว่าถ้าอย่างนี้นี่คือผลจะเป็นยังไงถูกไหมครับก็นี่ก็เห็นจากสีหน้าแววตาแล้วมีความมั่นใจมากมายเลยวันนี้รู้สึกยินดีไหมครับที่มูลนิธิของเราได้เข้ามาดูแลจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีมากๆเลยค่ะ
จากประทับใจผลิตภัณฑ์แล้วมูลนิธิเข้ามาดูแลอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ เราก็จะดูแล คุณวนาอย่างนี้จนกระทั่งเก็บเกี่ยวผลผลิตเลยจะได้รู้ว่าทำให้คุณวนาเนี่ยมีความมั่นใจในการทำเกษตรอย่างยั่งยืนยังไงมีวิธีการที่ถูกต้องยังไงส่งเสริมการเกษตรให้แบบให้เกษตรกรเนี่ยอยู่ดีกินดียังไงนะครับตาม สโลแกนของมูลนิธิเรานะครับ แต่คุณวนามีอะไรอยากจะพูดกับพี่น้องเกษตรผ่านช่องของท่านDrGonไหมครับ
ก็อยากให้เกษตรกรมาหันใช้ผลิตภัณฑ์ของ DrGon Sukkasem อะค่ะ
ครับ
เพราะว่าเพื่อเป็นการลดต้นทุนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปุ๋ยก็เริ่มราคาก็เริ่มขึ้นแล้วก็คือถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือจะช่วยลดต้นทุนค่ะแล้วก็ได้จะได้ผลผลิตดี
ครับ ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายแล้วก็ได้กำไรส่วนต่างขึ้นไปอีก
ๆค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ลงทุนเหมือนเดิมแต่ได้กำไรเพิ่มขึ้นลงทุนน้อยกว่าเดิมด้วย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้หมดทุกแปลงหรือทุกไร่ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะได้ผลแบบนี้เหมือนกันทุกคนคือลดต้นทุน
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มผลกำไร
อ่า
นะจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวหลังจากนี้เราไป ติดตามการทำงานโดยการใช้โดรนแล้วเดี๋ยวเรามีอะไรที่อยากจะพูดคุยกันเดี๋ยวเราก็มาคุยกันผ่านช่องDrGonอีกรอบหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวช่วงนี้เราตัดไปดูการบินโดรนกันดีกว่าครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ